สวัสดีครับพบกับช่อง ดี ไอ วาย by Art นะครับ ช่องแห่งการเรียนรู้งานไฟฟ้านะครับ และลงมือทำได้ด้วยตัวเองนะครับ ครับ วันนี้ผมก็มีแนวทางในการติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ มานำเสนอนะครับ เป็นการติดตั้งเต้ารับเดี่ยว สอง ตัวนะครับ กับสวิตช์สองทางนะครับ เปิดปิดหลอดไฟหนึ่งดวงนะครับผม อันดับแรกอุปกรณ์ที่เราต้องมีนะครับ ก็คือหน้ากากนะครับ เป็นหน้ากากสามช่องนะครับ จะมีสัญลักษณ์บอกนะครับ ว่าตัวนี้คืออัพนะครับ คือเวลาเราติดตั้งเข้าไปให้ตัวนี้อยู่ด้านบนนะครับผม ต่อมานะครับ ก็จะเป็นเต้ารับนะครับ เต้ารับเดี่ยวนะครับ ไม่มีสายดินนะครับผม แล้วก็เป็นสวิตช์นะครับผม สวิตช์สองทางนะครับ อยากจะแนะนำนะครับผม ที่ตัวเต้ารับนะครับ จะมี strip gauge นะครับ strip gauge คืออะไรนะครับ strip gauge คือระยะที่พอดีในการปอกฉนวนของสายไฟฟ้านะครับผม ก็คือเมื่อเราปอกแล้วเอาตัวนำทองแดงมาเทียบนะครับ ควรจะมีระยะเท่ากับที่เขาทำมาให้นะครับ ก็คือ สิบมิลลิเมตรนะครับผม คือระยะที่พอดีในการเสียบเข้าไปในรูนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันเลยครับ การประกอบตัวเต้ารับเข้าไปที่หน้ากากนะครับผม ให้นำด้านที่มีลูกศรชี้ว่าอัพนะครับ ไว้ด้านบนนะครับผม แล้วก็ทำการประกอบตัวเต้ารับเข้าไปนะครับ ประกบแล้วก็ดันเข้าไปเลยนะครับ ให้ดังแก๊กนะครับ ครับ แค่นี้นะครับผม ครับ เมื่อเราประกอบตัวอุปกรณ์เข้ากับตัวหน้ากากแล้วนะครับ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาอธิบายการต่อสายเข้าตัวเต้ารับนะครับ แล้วก็การเชื่อมโยงระหว่างเต้ารับมาหาตัวสวิตช์นะครับ ว่าเขามีการต่อยังไงนะครับผม ครับ นี่คือตัวด้านหลัง อุปกรณ์ที่เราติดตั้งเข้าไปในหน้ากากนะครับผม ผมจะใช้สายจ้ำนะครับผม ระหว่าง เต้ารับตัวที่หนึ่งมาหาเต้ารับตัวที่สองนะครับ เป็นสายสีน้ำตาลนะครับ ก็คือแทนสัญลักษณ์ของสายลายนะครับ หรือสายเส้นที่มีไฟนะครับผม แล้วก็จะจ้ำ จากจุดนี้นะครับ มาหาตัวสวิตช์นะครับ เพื่อใช้เป็นไฟจ่ายสวิตช์นะครับผม เมื่อเราจ้ำเสร็จแล้วนะครับ จะได้ลักษณะนี้นะครับผม เมื่อในลักษณะนี้ต่อไปก็เป็นสายนิวตันนะครับ จะจ้ำจากด้านบนนะครับ จากเต้ารับตัวที่หนึ่งมาหาเต้ารับตัวที่สองนะครับ และจะหยุดอยู่แค่นี้นะครับผม จ้ำในลักษณะนี้นะครับผม จะได้ประมาณนี้นะครับ ให้เราทำการขันน็อตที่ตัวเต้ารับให้แน่นนะครับผม แล้วเราค่อยไปประกอบเข้ากับตัวบล็อกลอยนะครับผม แล้วก็ที่บล็อกลอยจะมีสายของที่เป็น main นะครับ ที่ออกมาจากลูก circuit ย่อยนะครับ หรือลูกเบรกเกอร์ย่อยนะครับ ที่มาจากตู้ Consumer Unit นะครับผม ก็จะมาเข้าจุดนี้นะครับ เป็นสาย neutral นะครับ และจุดนี้เป็นสายลายนะครับ ก็คือสายเส้นที่มีไฟนะครับ เมื่อไฟเข้าจุดนี้นะครับ กระแสไฟฟ้าก็จะไหลผ่านจากจุดนี้มาหาเต้ารับตัวที่สองนะครับ แล้วก็ไหลไหลมารอที่ตัวสวิตช์นะครับผม เมื่อเราเปิดสวิตช์ไฟก็จะไหลออกจากตัวสวิตช์ไปหาหลอดไฟนะครับ และการทำงานก็จะมีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตติดตั้งตัวหน้ากากนะครับ ที่ติดตั้งอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วเข้าไปที่บล็อกลอยนะครับผม ครับ ต่อมาเราจะมาทำการติดตั้งนะครับ ตัวหน้ากากที่ติดตั้งอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว เข้ากับสายที่เราได้เตรียมไว้ที่ตัวบล็อกลอยแล้วนะครับผม สายเส้นนี้นะครับ ถ้าเรียกตามภาษาช่างนะครับเขาเรียกว่าสายดับนะครับ ก็คือไฟจะไหลออกจากสวิตช์นะครับ แล้วก็ไหลผ่านตัวหน้า contact เวลาเรากดนะครับ วิ่งไปหาตัวหลอดไฟนะครับ โดยมีสาย neutral รออยู่แล้วนะครับ คือสายสีฟ้านะครับ ไฟจะเป็นสายสีน้ำตาลนะครับ neutral เป็นสีฟ้านะครับ ทีนี้เราจะติดตั้งตัวหน้ากากนะครับ เข้าไปแล้วนะครับผม ก็คือขั้วนี้เราจะเอาสายลายนะครับ ที่เราได้เดินมาจากตู้ Consumer Unit นะครับ เข้านะครับ แล้วก็ neutral เข้านะครับ ส่วนนี้ก็จะคือเป็นสายดับนะครับ ก็คือเส้นนี้นะครับ ส่วน neutral เราก็จะใช้ร่วมกับตัวเต้ารับนะครับ ต่อมาก็เข้าสายดับนะครับ เข้าที่ด้านบนของตัวสวิตช์นะครับ ผมที่เราได้อธิบายไปก่อนหน้านี้นะครับผม แล้วก็เข้าตัวสาย neutral ของหลอดไฟนะครับ ท่านใดที่ตามไม่ทันนะครับ เดี๋ยวผมจะมีวงจรประกอบในคลิปนะครับ ผมคิดว่าน่าจะต่อกันได้ทุกคนนะครับผม เพราะเป็นวงจรง่ายๆนะครับผมไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ครับก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผม การจัดสายนะครับ ให้รวบ รวบมารวมกันก่อนนะครับ แล้วก็เลือกเก็บที่ข้างบล็อกข้างใดข้างหนึ่งนะครับ ในที่นี้ผมจะเก็บบล็อกทางด้านขวานะครับผม ผมก็จะพับสายไปนะครับ พับไปเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวสายหักนะครับ ครับ เมื่อเราจัดตัวหน้ากากเข้าที่แล้วนะครับ ต่อมาเราจะทำการยึดน็อตนะครับ เพื่อล็อกตัวหน้ากากนะครับ ให้ติดอยู่กับบล็อกลอยนะครับผม สังเกตดูนะครับ ถ้าตัวหน้ากากเบี้ยวนะครับ แล้วก็ทำการคลายน็อตนะครับ แล้วเราก็แต่งตัวหน้ากากใหม่นะครับ ครับก็เรียบร้อยแล้วครับ ต่อมาก็ใส่หน้ากากนะครับ โดยการกดลงไปเลยนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตใส่หลอดไฟก่อนนะครับ ครับ ในที่นี้เป็นการสาธิตนะครับ ผมจะใช้หลอด สามวัตต์นะครับ เป็นหลอดสีแดงนะครับ ในการทดสอบนะครับ โดยการหมุนตามเข็มนะครับ เข้าไปที่ขั้วนะครับ อันนี้จะเป็นขั้ว อี ยี่สิบเจ็ด นะครับผม จะพอดีกับตัวหลอดนะครับผม ครับ เดี๋ยวผมจะทำการเช็คไฟให้ดูนะครับ ก่อนการทดสอบนะครับ จะสังเกตนะครับ ตัว test lamp มีไฟนะครับผม ทั้งสองตัวนะครับ เดี๋ยวเราทำการเปิดเพื่อทดสอบนะครับ ครับ อุปกรณ์อีกชิ้นที่อยากให้ทุกท่านทำความรู้จักนะครับ ก็คือนะครับ ฐานของตัวหลอดนะครับ ตัวขั้วข้างในเขาเรียกว่าขั้ว อี ยี่สิบเจ็ด นะครับผม หรือจะดูที่ตัวฐานก็ได้นะครับ เขียน ที ที ยี่สิบเจ็ด นะครับ แต่ทางไฟฟ้าเขาเรียกว่าขั้ว อี ยี่สิบเจ็ด นะครับผม การเข้าสายก็จะมี terminal อยู่ สอง ตัวนะครับผม สามารถนำสายลายนะครับ หรือสายสีน้ำตาลเส้นที่มีไฟนะครับ เข้าขั้วไหนก็ได้นะครับ และอีกขั้วหนึ่งเป็นสาย neutral นะครับ คือเส้นสีฟ้านะครับผม ท้ายนี้นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ปุ่มกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามอยู่ใกล้ๆนะครับ ช่วยกดเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ